ปุ้ยนะคะเป็นมะเร็งเต้านมนะคะตอนอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี เข้ารับการรักษาด้วยการนะคะ ผ่าตัดเต้านมออกแล้วก็ให้คีโมรวม สิบเอ็ด ครั้งนะคะหลังจากให้คีโม สิบเอ็ด ครั้งแล้วก็รับประทานยาต่อเนื่องเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือร่างกายเนี่ยอ่อนแอมากๆติดเชื้อง่ายนะคะไปไหนมาไหนต้องใส่ผ้าคาดปิดจมูกตลอดเวลานะคะเเกิดอาการผมเนี่ยร่วงนะคะเกือบหมดเลยนะคะอายมากๆจนต้องหาวิกมาใส่นะคะผิวนะคะก็คือหมองคล้ำดำแห้งกร้านนะคะแย่มากๆรวมถึงเป็นโรคเสื่อมนะคะคอเลสเตอรอลสูงหมอนรองกระดูกเคลื่อนนะคะร่างกายอ่อนแอมากนะคะต้องเข้ารับการ admit ในโรงพยาบาลปีละ สองถึงสาม ครั้งผ่าตัดใหญ่เนี่ยปีละหนึ่งครั้งนะคะส่วนตัวปุ้ยเองเนี่ยปุ้ยก็ดูแลตัวเองนะคะด้วยการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะทานยาสมุนไพรแล้วก็ทานอาหารเสริมนะคะแต่ว่ามันก็ไม่ได้ผลนะคะอาการไม่ได้ดีขึ้นจนทำให้ปุ้ยนะคะตัดสินใจนะคะที่จะรับประทานอาหารเสริมออไลซ่านะคะปุ้ยศึกษาข้อมูลสินค้าแล้วก็รับประทานนะคะวันละ แปดถึงสิบ เม็ดต่อเนื่องเป็นระยะเวลา สาม เดือนพอผลตรวจเลือดออกมานะคะพบว่าสุขภาพโดยรวมของเราเนี่ยดีขึ้นมากนะคะตั้งแต่ต้นปีนะคะเราเนี่ยก็ไม่ต้องแอดมิดนะคะหรือว่าไม่ต้องผ่าตัดเลยสักครั้งหนึ่งนะคะคอเลสเตอรอลที่เคยสูงนะคะก็อยู่ในเกณฑ์ปกตินะคะอาการปวดจากหมอนรองกระดูกเคลื่อนนะคะก็ไม่มีทำให้เราเนี่ยกลับมาใส่รองเท้าส้นสูงได้นะคะค่ามะเร็งอะค่ะที่ไม่เคยลดลงเลยนะคะก็กลับลดลงมากนะคะทุกวันนี้นะคะมีความมั่นใจนะคะที่จะแนะนำผลิตภัณฑ์ดีๆอย่างออไลซ่าให้คนที่เขาเนี่ยกำลังทุกข์ทรมานนะคะกับโรคที่เป็นอย่างที่ปุ้ยเคยเป็นมาก่อนนะคะแล้วก็แนะนำให้กับคนนะคะที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงปกตินะคะช่วยเขาเนี่ยไม่ต้องนะคะมีโอกาสเผชิญโรคร้ายแรงแบบนี้เหมือนปุ้ยเช่นกันค่ะ
ชื่อลำไยนะคะ อายุ ห้าสิบห้า ปีค่ะ เดินเข้าออกโรงพยาบาลมาเป็นระยะเวลา สิบ ปี ด้วยเป็นโรคมือเท้าชา เวลาพูดจะหายใจไม่ทันและจะเหนื่อย ด้วยสุขภาพแย่เพราะว่าทำงานหนัก นอนวันหนึ่งแค่ สองสาม ชั่วโมง สุขภาพเราก็เลยเสื่อมก่อนวัย ด้วยวัย สี่สิบ ปี ประจำเดือนเราก็ไม่มา กระดูกเราก็เริ่มปวด ไปหาหมอโรงพยาบาล กินยามาก็ไม่ได้ดีขึ้นค่ะ สุขภาพก็เริ่มแย่ลง ก็ไปฝังเข็ม ซื้อยาต้มของคนจีนนะคะ มาทาน ก็ไม่ได้ดีขึ้น สุขภาพก็ยังเหมือนเดิม อาหารเสริมตัวอื่นก็เคยลองมาทานนะคะ แต่ก็ไม่ดีถึงที่สุด ก็ยังหาหมออยู่ตลอด จนเพื่อน แนะนำว่าลองทานออเรซ่า ทานไปกระปุกแรก อาการเราที่เป็นอยู่เริ่มดีขึ้นทันทีค่ะ จากเมื่อก่อนนี้เดินขึ้นบันไดเราต้องโหนราวบันไดขึ้น ปัจจุบันนี้เดินขึ้นบันไดไม่ต้องโหนราวบันไดแล้วค่ะ จากกระดูกที่ปวดขา ที่งอไม่ได้ ปัจจุบันนี้ก็เดินใส่รองเท้าส้นสูงได้ ผิวพรรณเราหน้าที่เป็นฝ้าเป็นกระ ดูริ้วรอยเราก็เริ่มดีขึ้น ยิ่งทำให้เรามั่นใจว่าตัวออไลซ่าที่เราทานเข้าไปนี้มีประโยชน์ต่อร่างกายเรา จากที่เราเคยทานวันหนึ่งสองเม็ด ปัจจุบันนี้ก็ทานวันหนึ่งสิบเม็ด และก็แนะนำให้เพื่อนๆ แล้วก็ลูกๆที่บ้านทานด้วย จากลูกที่เคยเป็นภูมิแพ้ ปัจจุบันก็หาย และตัวเราเองจากที่ประจำเดือนไม่มาเจ็ดปี ปัจจุบันนี้ประจำเดือนก็มาเป็นปกติกลับมาเป็นวัยสาวอีกครั้งหนึ่งค่ะ
สวัสดีครับ ผมการนะครับ ก่อนหน้านี้ทำงานเป็นพนักงานประจำด้าน ไอ ที นะครับ เป็นที่ปรึกษาด้าน ไอ ที ด้วยเนื้องานของเราอะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการที่เราไปประชุม ก็ไม่ค่อยได้ ออกกำลังกายหรือว่าขยับตัวเท่าไหร่ บวกกับการที่เราเป็นคนชอบกิน แล้วก็ด้วยอายุที่มากขึ้นนะครับทำให้น้ำหนักของเราเนี่ยค่อยๆเพิ่มขึ้นตลอดเวลา จนสุดท้ายครับไปหยุดอยู่ที่ประมาณ แปดสิบเก้า กิโล ซึ่งส่วนตัวก็อยากจะแบบลด ก็พยายามทุกอย่างนะครับ ทั้งทานอาหารเสริม ทั้งออกกำลัง ทั้งพยายามควบคุมน้ำหนัก แต่ก็ยังไม่เห็นผลมากนัก จนสุดท้ายครับ เราก็รู้สึกว่าสุขภาพเราเริ่มแย่ลง ทำอะไรก็เหนื่อยง่าย เดินขึ้นบันไดเขาก็หอบ พอจังหวะครับมาได้มาเจอกับเฟอร์โรซ่ากับโฟลก็ได้ลองนะครับ ตอนแรกก็แค่อยากลองว่าเออจะเห็นผลไหม แต่พอได้ลองไปครับประมาณ สอง อาทิตย์ น้ำหนักลงไป สอง กิโล เรารู้สึกว่าเออมันเห็นผลชัดเจน หลังจากนั้นนะครับก็ทานติดต่อกันเป็นประจำอย่างมีวินัย จนสุดท้ายครับผ่านไปไม่กี่เดือนนะครับ น้ำหนักจาก แปดสิบเก้า กิโลก็ลดลงมาจนเหลือ เจ็ดสิบสองจุดห้า กิโลกรัม ลดลงไปครับประมาณ สิบเจ็ด กิโลเลยทีเดียว เราเริ่มรู้สึกเลยว่าเสื้อผ้าใส่ง่ายขึ้นนะครับ มีสุขภาพที่ดีขึ้น แล้วก็เหนื่อยยากขึ้น แล้วก็รูปร่างดีขึ้น ได้ความมั่นใจกลับขึ้นมาด้วย ส่วนตัวนะครับที่ชอบเฟอร์โรซ่าเลย เพราะว่าหนึ่งเนี่ยกระทัดรัดพกพาง่าย อยู่ในซองเล็กๆครับ พกพาไปไหนก็ได้ อย่างที่สองเนี่ยคือเราไม่ต้องมานั่งกินแทนข้าว เราแค่กินก่อนอาหารแค่ สิบ นาที ไม่ต้องรอนานด้วย กินง่ายแล้วก็เห็นผลอย่างรวดเร็วครับ และที่สำคัญคือเป็นธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปลอดภัยมากๆ